พี่มาให้เคล็ดลับหนึ่งที่แบบพี่ใช้บ่อยๆ ตอนที่แบบเหมือนพี่ท้อแล้วพี่คิดว่าตัวเองจะสอบไม่ติดหรือจะทำไม่ได้เพราะว่าพี่มีปมไงเคยสอบไม่ติดมารอบหนึ่งตอนที่ไปสอบตรงกับเพื่อนนะแล้วไอแบบตอนที่ตอนนั้นนะ มันเป็นการแบบดูรายชื่อในคอมของเรานะจะดูในมือถือมันเป็นการดูรายชื่อในคอมแล้วแบบภาพนั้นนะแม่งหลอนหลอนหัวแบบโห เออแล้วถ้าครั้งต่อไปไม่มีชื่อกูทำไงวะแบบมันจะมีความกลัวเยอะมากๆว่าเฮ้ย มันจะเอายังไงดีวะถ้าไม่ติดแล้วแล้วพ่อแล้วแม่แล้วดูมันคิดฟุ้งซ่านมากๆครับสิ่งที่พี่ทำก็คือ เปลี่ยนโฟกัส เรานึกได้อย่างเดียวคือ นึกภาพวันที่เราสอบติด นึกได้อย่างเดียวเลย ใช่ เราจะไม่มีแบบเฮ้ยถ้าหัวเราแม่งเผลอไปนึกวันที่ไม่ติด หรือวันที่ทำไม่ได้ หรือวันที่ทำไม่ทัน เปลี่ยนโฟกัส เรานึกได้อย่างเดียวว่า ภาพวันที่เราสอบติดว่าไอ้วันที่เราสอบติดเนี่ยเฮ้ย วันนั้นเนี่ย กูทำอะไรอยู่วะเฮ้ยกูนั่งอยู่หรือเปล่าวะหรือกูยืนหรือกูกำลังเช็คมือถือ แล้วกูแต่งตัวยังไงวะเฮ้ยกูใส่เสื้อดำเหมือนพี่ดาไหมหรือกูจะนั่งบนเก้าอี้ไหมหรือกูจะนู่นจะนี่ไหมแบบคือนึกได้อย่างเดียวคือว่าไอ้วันที่เราแม่งสอบติดอะ เราทำอะไรอยู่ เราจะไปบอกใคร เรารู้สึกยังไง พี่นึกอย่างเดียวเลยคือ วันนั้นจะไปบอกแม่ เพราะไม่มีใครเชื่อในตัวพี่นอกจากแม่ มีแม่คนเดียว และพอนึกบ่อยๆภาพนั้นมันเกิดขึ้นจริง เหมือนกับแบงก์อะใครใครที่ลงในคอร์สพี่จะรู้ว่าพี่เอาแบงค์มาช่วยตอบคำถาม วันที่แบงค์สอบติดครูจุฬา แบงค์โทรมาหาพี่คนแรก โทรมาเลยพี่แล้วแบงค์พูดอย่างเงี้ยซ้ำๆพี่ดาวครับ ผมติดครูจุฬาแล้วพี่ผมติดครูโทรมาแบบเนี้ยแล้วพูดเป็นสิบสิบรอบอะแม่งต้องเป็น feel นั้นว่าไอ้วันที่เราสอบติดอะกูทำอะไรอยู่วะ กูรู้สึกยังไง กูนึกยังไง กูอินยังไง กูทำยังไง นึกได้อย่างเดียวคือภาพนั้น และมันจะช่วยประคองเรา พาเราไปถึงเป้าหมายแน่นอน พี่มั่นใจว่าทุกคนน่าจะรู้สึกแบบพี่ แต่ดึงดึงตัวเองกลับมาแล้วนึกแต่ภาพนั้น
แต่ถ้าใครไม่อยากไปลองเองเพราะอีกแค่ 1 เดือนเท่านั้น พี่ได้สอนไว้ในคอร์ส 7 บทคณิต 1 ทำ 50 บวกบวกจบได้ใน 1 เดือน เหมาะสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานราคาพิเศษ 2,990 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานมาอยู่แล้วอยากลุยข้อสอบเก่า 5 ปีย้อนหลังและปิดท้ายด้วย mock คณิต 1 5 ชุด พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต 1 โค้งสุดท้าย ราคาพิเศษ 1,390 บาท แต่ถ้าสมัครพร้อมเพื่อนอีก 1 คนขึ้นไปคนละ 999 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน